นี้ช่วงเวลาที่รักกันเนี่ยค่ะความรักของเราดีมาก
อืม
เพราะว่าเราเป็นนักจัดรายการวิทยุที่อุดรนะคะเราจะมีโอกาสได้ศึกษาข้อมูลต่างๆไปฝาก
ค่ะ อ๋อ
FC ไปฝากคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ให้กำลังใจผู้ฟังอย่างเช่น ผู้หญิงทำยังไงผู้ชายถึงจะชอบ ผู้หญิง
ทฤษฎีเพียบ
ชายเพียบเยอะมาก
<chuckles>
ผู้หญิงต้องเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ต้องแบบเข้าไปในสังคมของเขา
ค่ะ
ต้องเก่งเรื่องบนเตียงเก่งเรื่องบนเตียงศึกษาจากใครก็ศึกษาจากเพื่อนๆพวก กระเทยน้อยกระเทยเฒ่าอะไรต่าง
<chuckles> เออๆๆเอาให้
ๆค่ะ พวกเกย์น้อยเกย์ใหญ่อะไรต่างๆเราไปศึกษาว่าผู้ชายเขาชอบแบบไหนเราจะเป็นเหมือนคุณแม่ของพวกเกย์ทั้งหลายแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแก๊งน้องๆแก๊งน้องๆอืม
ใช่แก๊งน้องๆคุณแม่จะเก่งมาก
ค่ะ
คุณแม่มั่นใจคุณแม่เป็นปรมาจารย์ในเรื่อง how to ผู้หญิงจะมีเสน่ห์ยังไงเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือ กลิ่นคุณจะต้องมีแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆห้ามกลิ่นเดิมๆใส่เสื้อผ้าคุณก็ต้องเปลี่ยน
อืม ค่ะ
แบบเปลี่ยนให้มันดูโอเคถูกกาลเทศะอะไรเงี้ยค่ะทรงผมหรืออะไรก็แล้วแต่พวกที่เอาตัวเองไปอยู่ในสังคมของเขา
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงให้ความห่างระหว่าง9ปีเนี่ยค่ะ ดูไม่แตกต่าง
เพราะน้องก็ดูเด็กจริงๆนะนี่คือแบบอายุมากกว่าเขา9ปีแต่ยังดูเห็นแบบโอ้ดูเด็กๆอะ
แปลว่าเราก็มีโจทย์อยู่ในใจว่าอ๋อการที่เรามีแฟนที่เด็กกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราควรจะต้องพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะแบบ
ใช่
ที่จะแบบอยู่กับเขาให้ได้
เราก็เอาตัวเราไปแทรกกับกลุ่มๆเพื่อนๆเขา
ค่ะ
สนุกไปกับเขาสนุกไปกับเพื่อนเขา
ค่ะ
อย่างเช่นเขาชอบดื่มเหล้าเราไม่เป็นคนไม่ดื่มเลยค่ะแต่ชอบ
ค่ะ
บรรยากาศในวงเหล้า
ค่ะ
ก็ไปนั่งกับเขาไปนั่งเอาเพื่อนๆเขาเล่นกีตาร์เราทำแม้แต่กระท่อมที่เป็นกระท่อมอะไรกระท่อมให้ผู้ชายดื่มเหล้า
ค่ะ
เพื่อนๆเข้ามาเราสนุกสนานเราให้เกียรติเขามาก
ทำกระท่อมให้ไว้ที่บ้านน่ะเหรอคะ
ใช่ทำบรรยากาศสร้างบรรยากาศในบ้าน
โอ้สุดอะ
คือให้สามีใช่
อืม
ให้สามีมาแล้วแบบสามีไม่เบื่อภรรยา
ค่ะ
ภรรยาจะต้องดูน่ารักจะต้องดูสดใส
อืม
ตลอดเงี้ยค่ะจนเอาตัวเองไปเข้ากับแม่ของเขา
ค่ะ
ญาติของเขาทุกคนเขาก็เริ่มชอบเรา
ค่ะ
ทำกับข้าวไม่เป็นฝึกทำกินลาบไม่เป็น
อืม
ก็ฝึก
ฝึกค่ะ
ทุกอย่างจนกลมกลืนโดยที่เราไม่ได้ฝืนเลยนะคะ
ซึ่งก็ดูน่าจะเป็นความรักที่ดีเพราะน้องใช้ทฤษฎีทุกเล่มเอามาใช้กับหนูเองหมด
ทุกอย่างทั้งสิ้น
อยู่ในสังคมเดียวกันชอบแบบไหนบอกฉันได้ฉันจัดให้หมด
ใช่ค่ะแล้วเราก็มีความสุขในการทำเพราะพอเรารักเขาแล้วมันไม่ได้มีเงื่อนไขอื่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น พอปีที่6 ถึง 7เขาก็เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
อืม
พอมีงานเพิ่มขึ้นมีลูกน้องมีรายได้ที่มากเพิ่มขึ้น เขาเปลี่ยนไปเลย ไม่เข้าบ้าน แต่หนูไม่เช็คนะคะไม่ได้ไปเช็คโทรศัพท์เพราะว่าให้พื้นที่กับเขา
อืม ค่ะค่ะ
ไม่ไปเช็คโทรศัพท์หรือไม่เช็คกระเป๋าตังค์หรือไม่เป็นผู้หญิงที่โวยวายคือเราทำตามทฤษฎีทั้งหมด
ทฤษฎีหมด
พอเข้าบ้านก็คือ จะไม่ค่อยแตะต้องเรา
อืม
ความเป็นผู้หญิงที่สามีไม่ค่อยแตะต้องเราก็เริ่มเอะใจแล้วค่ะว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
อืมๆ
แฟนๆรายการพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ ตอนนี้เรามีอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถรับชมรายการของเราได้ ก็คือแอป oneD ค่ะ
ค่ะ oneD สนุกฟรีดีทุกวันนะคะ เป็นแอปที่รวมละคร ซีรีส์ รายการจากผู้ผลิตชั้นนำไว้มากมาย โหลดฟรีดูฟรีได้แล้ววันนี้ค่ะ ที่ App Store และ Google Play Store หรือดูผ่าน www.oned.net ค่ะ